สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการ สร้างองค์ประกอบ หรือโมเดลในตัว Twinmotion หรือการ Import มาจาก ไฟล์ข้างนอกนะครับว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาดูที่กรณีของการเอาโมเดลที่เราเรียกว่าเป็น preset model เนี่ยที่มีอยู่ใน Twinmotion ซึ่งมันเป็นส่วนใหญ่มันเป็นแค่ primitive object นะครับถ้าเราจะดูเราคลิกตรง library ด้านซ้ายนะฮะมาเราจะเห็นว่าในรายการนี้มันมีรายการที่ชื่อว่า object พอเราเข้าไปดูใน object เนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีองค์ประกอบทั่วไปแต่ผมอยากให้ดูตัวที่เรียกว่า primitive primitive เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบพื้นฐานสี่เหลี่ยม วงกลมแท่งทรงกระบอกอะไรก็แล้วแต่พีระมิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อจะส่วนใหญ่เราใช้อันนี้สำหรับการที่เป็นตัวทดสอบเรื่อง material อะไรกันนะครับคงไม่ได้เป็นโมเดลจริงๆหรอกนะครับหรือแม้กระทั่งเราอาจจะเอา object บางอย่างให้อย่างเช่น cylinder อะไรก็แล้วแต่ให้มัน apply มาเป็นพวกหลอดไฟ ตัวโคมไฟอะไรทำนองนี้ประกอบในซีนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นผมจะลองเอากล่องขนาดสักหนึ่งเมตรมาวางหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะลอง กดตัว F นิดหน่อย full screen นะครับก็ได้เป็นกล่องผมจะลองเอาเป็น plane นะครับขนาดสิบเมตรมาวางอันนี้ก็เป็น plane นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาไอ้ของ Object พวกนี้เพื่อการใช้ในการทดสอบเช่นเราสร้าง Material ขึ้นใหม่หรือ Apply Material เข้าไปเพื่อจะดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ ถัดไปเราจะดูอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเรา import มันเข้ามานะครับ โดยที่เราไปที่รายการแรกของ Tool Set ข้างล่างเนี่ยนะครับเลือกหัวข้อ ตัวที่เรา import แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวก นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไป browse เอาไฟล์ ที่เราอยู่ด้านนอกมาถ้าเราสังเกตดูในการ browse เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูไฟล์ type นะครับมันก็จะได้หลายลักษณะนะครับมี เอฟ บี เอ็กซ์ SketchUp เองนะครับ โอ บี เจ นี่ก็จะเป็นของกลุ่มพวก Maya อะไรทำนองนี้นะครับ Cinema โฟร์ ดี นะ ซี ดี ซี สี่ ดี เนี่ยนะครับแล้วก็จะมี UDataSmith อันนี้ก็เป็นเป็น ตัว Data ของ Unreal Engine นะครับซึ่งเราในกรณีนี้เราอาจจะได้โมเดลจากทางฝั่ง Unreal Engine มาบางทีเราก็จะได้เป็น format ไฟล์ที่เป็น UDataSmith อันนี้นะครับ นี่เป็นหลักๆที่เราทำได้แล้วมันมี Other Format เราจะเห็นว่ามีอย่างเช่น แอล ดับเบิลยู ทั้งหลายแหละพวกนี้ก็เป็นของ Lightwave นะครับ เอส ที แอล นะครับอันนี้ก็เป็น ไฟล์ format ทรี ดี พื้นฐานที่เราสามารถจะใช้ได้และมีพวก ดับเบิลยู อาร์ แอล อันนี้เป็น Virtual Reality Format ดั้งเดิมโบราณเลยนะครับที่เราใช้เป็นพวกเกี่ยวกับ การดู Virtual Model ในเว็บไซต์เป็นหลักนะครับ หลักๆที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปก็อาจจะเป็นพวก FBX นะครับ ในกรณีที่มันเป็น format ไฟล์ที่มันมี texture ประกอบ เช่น FBX ตัวอย่างเช่น DAE อะไรเงี้ย Collada ไฟล์นะครับ พวกเนี้ยเวลาเรา export มาจากที่อื่นเนี่ยนะครับ มันมักจะสร้างอย่างเช่นกรณีตัวอย่างจะเห็นว่ามันมีอย่างเช่นอันนี้ผมส่งมาจาก SketchUp ไฟล์นะครับ เป็น FBX เนี่ย มันก็จะทำ sub folder ที่เก็บเอา texture ข้างใน เราจะลองดูง่ายๆก่อน สมมติว่าผมจะลองเลือกมาสักอันนะครับ ผมจะลอง ดูที่ ผมเลือกตัว SketchUp ไฟล์เลยนะครับ Open มานะครับ ทีนี้ใน SketchUp ไฟล์ถ้าเราดูที่ Option นิดหนึ่งไม่ว่าเราจะดึงเป็น SketchUp ไฟล์เป็น Format อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราสังเกตดูใน Option เนี่ยมันจะมีอยู่รายการที่น่าสนใจตัวนี้คือ เอเวลาดึงเข้ามาแล้วต้องการให้ Twinmotion นั้น รวบรวมหรือรวมกลุ่มข้อมูลเป็นอย่างไร Default เนี่ยตรง collapse เนี่ยนะครับ มันจะเป็น collapse by material หมายความว่าอะไรที่เป็น material เดียวกันเนี่ยมันจะรวมเป็น หนึ่ง รายการ แต่ถ้าเราต้องการคงตัว hierarchy ของโมเดลเนี่ยให้มันเหมือนกับ original เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้แล้วก็บอกว่า keep hierarchy เอาไว้ ถ้าเรา keep hierarchy หมายว่าเพราะว่าจาก SketchUp มายังไงจาก ซอฟต์แวร์ ทรี ดี อื่นๆ มาเป็นไงมันก็จะอยู่ใน structure แบบนั้น ซึ่งผมจะเลือกเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ มันมีเรื่อง up axis นิดหน่อยนะครับ ซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ย up axis default มันปกติมันจะเป็นแกน Z นะครับ อย่างเช่น SketchUp หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็น Maya เนี่ยแกนแกนดิ่งแกนตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันคือแกน Y นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งให้ตรงไม่งั้นโมเดลจะตะแคงนะครับ unit conversion อันนี้เป็นการบอกว่าเราต้อง convert unit หรือเปล่านะครับ โดยปกติเราปล่อยเป็น auto เพื่อให้มันจัดการเองนะครับ ผมจะลองโอเคดูก่อน อันนี้เป็น SketchUp file นะครับ ก็จะถูกดึงเข้ามา โอเคนะฮะ อันนี้คือโมเดล พอดีมันมันห่างกันเห็นไหมฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าตอนที่เราวาดผมวาดโมเดลนี้ผมไม่ได้เอาลงไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ของระบบ มันก็เลยออกไปไกลนิดหน่อย อันนี้คือโมเดลที่ดึงมาจาก SketchUp ถ้าเราเคลียร์มาดูเนี่ย ผมตั้งชื่อเป็นกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามโทษทีไม่ได้ตั้งชื่อ ไม่ได้ใส่ชื่อ ผมใช้เป็นกรุ๊ปเฉยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาใน Twinmotion เนี่ยมันจะมันจะใส่ suffix ให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เราดึงมานะครับ จากมันก็ยังคง hierarchy เป็นตามกรุ๊ปที่เราเลือกจากตัว SketchUp model นะครับ ถัดไปอีกกรณีหนึ่งกรณีที่เราใช้เป็นพวก FBX มันมีข้อ ที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ผมจะ delete นี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะลองใหม่ อันนี้มันจะมี list อยู่ใน import นะครับ ผมอาจจะ re-import ใหม่ก็ได้นะครับ หรือผมอาจจะลบทิ้งนะครับ ผมอาจจะคลิกนี้นะครับ แล้วผมเลือก delete โอเค ผมจะดึงเข้ามาใหม่ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นพวก FBX file นะครับ เราพบว่าในกรณีที่มันเป็น FBX นะครับ ในกรณีที่ FBX มาจาก Revit ผมจะลองดูก่อนจาก Revit นะครับ Open มานะครับ ผมปล่อยให้มันเป็น Keep hierarchy เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็ได้โมเดลอันนี้ อันนี้เป็นโมเดลที่มาจาก F B X ของ Revit นะครับ ผมพบว่า F B X จาก Revit เนี่ยลองสังเกตดูนะฮะ กล่องนี้มันเป็นขนาดสองคูณสองเมตร ผมจะลองเอา primitive object ขนาดเมตรหนึ่งมาเทียบดูจะได้เห็นไอเดีย นะฮะ มันจะเห็นอยู่ประมาณนี้ ซึ่งสเกลมันถูก กรณีที่เป็น F B X มาจาก Revit เนี่ย สเกลไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดมาจาก SketchUp เนี่ย ผมพบว่ามัน สเกลมันเพี้ยนไป เราจะลองดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาของ Revit นี้ออกไปก่อน delete ทิ้งไปนะครับ คราวนี้ผมจะดึงจาก import มาใหม่ คราวนี้ผมจะดึงจาก F B X ที่ได้มาจาก SketchUp นะครับ ผม export จาก SketchUp เป็น F B X แล้วก็ open มา ทีนี้เราสังเกตดูถ้าดูใน option ผมจะทำแบบเดิมคือ keep hierarchy ไว้เหมือนเดิม unit conversion เป็น auto เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคมา อันนี้เผอิญมันมี material ซึ่งผมเคย import ก่อนหน้า มันมัน material มันจะซ้ำนะครับ ผมก็ use material ก็ได้ นะครับ นี่ถามว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะ รายการแล้วกดตัว F นะครับ นี่จะเห็นว่ามันเล็กนิดเดียวนะครับ เล็กนิดเดียวนะ ถ้าเราสังเกตดูตรงนี้เล็กนิดเดียว นะครับ อันนี้คือโมเดลขนาดขนาด หนึ่ง เมตร สังเกตดูนะครับ โมเดลผมอันแค่นี้เอง นะครับ ซึ่งจริงๆโมเดลผมอะประมาณเมตรคูณเมตร สสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ สีเหลืองอันเล็กที่ผมทำมาเนี่ยคือ คือเมตรหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมจะลองลด speed ลง อันนี้นะหนึ่งเมตร อันนี้คือ หนึ่ง เมตรจริง นี่บอกว่าเข้ามาไซส์มันเล็กผิดปกตินะครับ เท่าที่ทดสอบตอนนี้นะครับ ผมจะ delete มันก่อน เสร็จแล้วผมจะเอาอันนี้ออกไปจาก scene แล้วผมจะ import ใหม่นะครับ เท่าที่ผมทดสอบเราพบว่าถ้าเรามาจาก F B X ที่มาจาก SketchUp เนี่ย เราต้อง scale มันร้อยเท่า ผมจะลองทำให้ดู นะครับ ผมเลือกไฟล์เดิมนะครับ from SketchUp ที่เป็น F B X นะครับ ใน option เนี่ย ผมปล่อยเหมือนเดิม คือบอกว่า keep hierarchy แต่ตรง unit conversion เนี่ยผมยกเลิก auto แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ โมเดลจะเข้ามานะครับ สังเกตดูนะฮะ อันนี้โมเดลของผมเนี่ย ไอ้กล่องนี่คือกล่องของ Twinmotion นะครับ ไอ้ตัวนี้เท่ากันเห็นไหมฮะ เท่ากันนะครับ เป็นเมตรหนึ่งเท่ากันที่มาจาก มาจาก SketchUp เนี่ยผมเขียนกล่องสีเหลืองนี่คือเมตร มันจะเท่ากัน นะครับ อันนี้ก็เป็น ในกรณีที่เราดึง F B X มาจาก SketchUp นะครับ ก็มี scaling นิดหน่อยนะครับ เราจะสังเกตอีกอย่าง เวลาที่เราลิงก์ไฟล์พวก เนื่องจากเวลาเราเอาไฟล์พวกนี้มาสังเกตดูนะครับ เวลาผมดึงจาก FBX อันนี้เป็นโมเดลจากจาก Twinmotion เองนะครับ ถ้าผมคลิกไปที่โมเดลที่ได้มาจาก ตัว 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 Sketch FBX เองสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกโมเดลตัวไหนก็ตามแกนเนี่ยสังเกตเห็นไหมแกนมันอยู่ที่นี่ฮะ สังเกตดูผมจะลองเลือกตัวนี้นะครับ แล้วผมพยายามจะย้ายให้พวกเราเห็นไอเดีย สังเกตดูไหมฮะ จุดเนี้ยจริงๆ คือก่อนหน้าที่เราจะย้ายออกมาจุดนั้นคือ ศูนย์ ศูนย์ ในระบบของ SketchUp นะครับ โมเดลมันจะอยู่ห่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราเกิดตรงนี้จะเป็น rotation เนี่ยมันจะทำงานยากมากนะครับ เพราะมันไม่อยู่บน เช่นกรณีจะเห็นว่ามันอยู่ที่ center ของมัน การจัดการมันจะง่ายนะครับ นี่เวลาดึงมาจาก FBX จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ คือ Object ทุกตัวที่ดึงมาใน format ของ FBX ทุกตัวจะมี origin point ตัวเดียวกัน คือ base ของไฟล์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆ ในกระบวนการทำงานเนี่ยเราไม่ค่อยจะมา edit model ในฝั่งของ Twinmotion นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขโมเดลเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปเปลี่ยนฝั่งต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็น SketchUp Revit อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็ re-import เข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการทำงานภายใต้ตัว Twinmotion นะครับ อันนี้เป็น import file จะเป็น native file หรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทดลองการใช้ plug-in ที่ที่ Twinmotion เรียกว่า Direct Link นะครับ คือการเชื่อมโยงโดยตรงจากไฟล์อาทิเช่น SketchUp หรือ Revit แล้วเข้ามาอยู่ใน Twinmotion ดูว่าเราจะจัดการกับมันได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ